สวัสดีเจ้า ปี้แดง อยู่อินทารามค่ะ อำเภอไชยปราการ จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สุขภาพต๋อนแรกนั่นก็เป๋นธาลัสซีเมียอย่างนั้นเจ้า มันจะซีดจะเหลืองจะอิด ตั้งแต่อยู่โฮงเฮียน ป.3 แล้วเนาะ เปิ้นก็ฉีดยา เอายาหื้อกิ๋น ส่วนมากเขาจะเติมเลือดเทียมอย่างเงี้ย มันจะเป๋นกับหัวเข่า แบบเฮาเยียะก๋านหนักเนี่ย หมอหื้อมันก็ฉีดยาแล้วก็กิ๋นยาแก้ปวด กิ๋นอะหยังเนี่ยเจ้า มันก็หายไป หายไปมันก็เป๋นมาแหมเนี่ยค่ะ แล้วพอดีหมอจะผ่าตี้อัน ตี้ข้อแข้งนะคะ แล้วก็กิ๋นอันนี้มันก็เลยกิ๋นไปหายไป กิ๋นไปหายไป เฮาก็บ่ใจ้ว่าสนใจ๋อะหยังกับมัน กิ๋นไป บ่สนใจ๋อะหยังกับมัน น้องเล็กมาแนะนำ มันดีนะเนาะ ดีนะก็กิ๋นไป อย่างเงี้ย กิ๋น 4 เม็ด เจ๊า 2 เม็ด แลง 2 เม็ด เออ มันแปง มันแปงแล้วก็กิ๋นเหลือเม็ดเดียว มันแปงกะเดียวมันจะเสี้ยงนัก สุดท้ายนี่กิ๋นวันละสี่นะเนาะ แปงจ้างมัน บ่แปงจ้างมัน มันบ่เจ็บแล้วบ่สนใจ๋ บ่สนใจ๋หยังกับมันละเนาะ แปงก็แปงบ่ฮู้เนาะ อาก๋านดีขึ้นค่ะ แค่กิ๋นอย่างเดียวเจ้า ดีใจ๋เจ้า ตี้มันบ่ได้ผ่า บ่ได้ไปหาหมอเลยไงกะ ดีใจ๋ตั้งแต่ตกเก้าอี้ละ กระดูกมันดีอะ เฮาไปตรวจ เฮาบ่แน่ใจ๋นะ บ่แน่ใจ๋ว่ากระดูกมันเป๋นหยัง พอดีหมอบอกว่า เออ กระดูกมันซื่อแซ่วอยู่เนาะ มันบ่เป๋นหยัง เปิ้นเอ็กออกมา กระดูกดี ขาวดี มันบ่เป๋นอะหยังสักอย่าง โอ้ เฮาก็ดีใจ๋ขนาด กำนั้นฮิจะเพิ่มแหมละค่ะ เจ๊าสามเย็นสาม รับดีอยู่ค่ะ แล้วยาก๋านนี่ บ่าเดี่ยวนี้มันบ่ค่อยอิดแล้วครับ มือตี้เหลืองๆ บ่าเดี่ยวมันก็แดง เฮากำ ถ้าเฮากำอี้ เฮาปล่อยมันก็แดงปื๊บขึ้นมาเวยอะ มันแดงขึ้นเวย เฮาฮู้ของเฮา เฮาพิสูจน์ของเฮา บริษัทนี่ของเปิ้นดีแต๊ๆ เจ้า ขอบคุณเจ้า